สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรรถบ้านที่ดีที่สุดในจังหวัดสระบุรีค่ะ และนี่นะคะก็คือเจ้าตัว Isuzu D-Max SLX นะคะ เครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ซีซี Super Titanium นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ รถคันนี้นะคะ ใครได้ไปอะถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์นะคะ แน่นนะคะ แล้วก็เครื่องของเขาเดิมทุกชิ้นเลยค่ะ ตัวของเรานะคะก็จะรับประกันอยู่ที่ศูนย์นะคะ ของตัว Isuzu เลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกค้าไปเลยนะคะ แม็กนะคะ ยางนะคะ เดิมทุกชิ้นเลยค่ะ สีไม่เคยกลับนะคะ น็อตไม่เคยขยับ ยินดีต้อนรับนะคะ ลูกค้าของเราเข้าสู่ครอบครัวไพสารีเจริญยนต์ ขอให้นะคะ รถคันนี้นะคะนำพาเงินทองนะคะ และขอให้ลูกค้าขับขี่ปลอดภัย วันนี้ขอส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ
ขับขี่ปลอดภัยรวยๆเฮงๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ
และถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถมือสองนะคะ เราแนะนำไพสารีเจริญยนต์นะคะ เราบริการด้วยใจใช่แต่งเติมนะคะ สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านท้ายนี้ได้เลยค่ะ